ก็จะมีการลอดท้องช้างเอราวัณนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นการบันดาลโชคลาภวาสนานะคะ แล้วก็เงินตราต่างๆ เขาเชื่อว่าใครก็ตามที่บูชาพระศิวลีนะคะ จะมีกินมีใช้ไม่อดไม่อยากนั่นเองนะคะ ไปไงอ่ะ ไม่มี
น้องไงไปดีกันจะบีกันมั้ง
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ In Rich Trip on Tour ตัวติดปีกส่องบุญนะคะ
ครับ
วันนี้เรามาติดปีกกันที่วัดห้วยมงคลนั่นเองนะคะ ซึ่งอยู่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ ก็จะมีหลวงปู่ทวดองค์โตเลยนะคะ ก็ซึ่งอิมเนี่ยค่อนข้างศรัทธาท่านมากเลยนะ ก็
ครับ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เพราะว่าด้วยความที่เหมือน เราได้มีโอกาสสัมผัสบารมีท่านในหลาย ๆ ด้านที่แบบว่าเกือบจะรอด อย่างเงี้ยเกือบไม่รอดอย่างเงี้ยก็รอดมาได้ด้วยบารมีของท่านนะคะงั้นเดี๋ยวเราไปชมบริเวณภายในวัดกันเลยค่ะ ไปกันเลย
ไปเลย
จากวัดห้วยคต เป็นวัดห้วยมงคล หลวงพ่อทวดองค์ใหญ่สร้างขึ้นเพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 6 รอบ ร่วมทั้งเผยแพร่และสืบทอดพระพุทธศาสนา อีกทั้งเพื่อเป็นที่เคารพสักการะบูชา และเป็นที่พึ่งทางใจของเราพุทธศาสนิกชน บรรยากาศภายในวัดนั้นก็มีความร่มรื่นมากๆเลยค่ะ เหมาะกับการพาครอบครัวเนี่ยมาไหว้พระขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต
ค่ะ ซึ่งบริเวณนี้นะคะ ก่อนที่เราจะขึ้นไปสักการะหลวงปู่ทวดนะคะ ก็จะมีการลอดท้องช้างเอราวัณนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นการบันดาลโชคลาภวาสนานะคะ แล้วก็เงินตราต่างๆ ซึ่งช้างเอราวัณเนี่ยก็เชื่อกันว่าเป็นพาหนะนะคะของพระอินทร์นั่นเองนะคะ โดยเขามีความเชื่อว่าได้นำไม้เนี่ยมาแกะสลัก เป็นไม้ทั้งหมด 9 ชนิดด้วยกันนะคะ นั่นคือไม้สักนะคะ ไม้รัก ไม้พยุง ไม้ขนุน ไม้ประดู่นะคะ ไม้แดง ไม้เต็งรัง ไม้ตะเคียน แล้วก็ไม้จันทมดนั่นเองนะคะ ก็ช่วยนะคะในการปกป้องนะคะ คุ้มครองนะคะ ตามลักษณะของไม้มงคลนั่นเองนะคะ เคล็ดลับที่อิมจะทำอิมจะชอบ สวดคาถามหาจักรพรรดิก่อนเหมือนอุทิศบุญให้ท่านก่อน ไม่มีใครทำแน่นอน
ก็เชิญได้ ไม่มีครับเป็นทีมเตารีดเล็กเด็กผู้ใหญ่สวน
เฮ้ยเอา ไหนอะจะไปเอาอะไรจากไหนอะ
พีทีดีนะครับด้านหน้าเชิญได้ท้าวเวสสุวรรณ
เขาบอกให้อธิษฐา น อธิษฐานก่อนก็อิมจะอธิษฐานแบบนี้นะคะทุกคนก็
99 บาท จ่ายด้านนี้ เพราะว่าผมเช็คยอดพระไว้
สิ่งใดที่ไม่มีสิ่งใดที่ไม่ได้นะคะขออย่าได้บังเกิดแก่ข้าพเจ้า
ในกราบของท่านปลุกเสกฝังเข็มค้าขายครับอยู่ในชามเรียบร้อยครับ
และอีกหนึ่งบริเวณที่สำคัญคือด้านล่างของหลวงปู่ทวด มีรูปแกะสลักช้างเอราวัณสามเศียร ที่มีผู้คนต่างมากราบไหว้ขอพรและโยนเหรียญเข้าปากของช้างเอราวัณ รวมถึงเดินลอดท้องช้างเอราวัณตามความเชื่อ ตัวช้างเอราวัณจะถูกสร้างจากไม้9ชนิด ได้แก่ ไม้สัก ไม้รัก ไม้พยุง ไม้ขนุน ไม้ประดู่ ไม้แดง ไม้เต็งรัก ไม้ตะเคียน และไม้กันชะมดค่ะ จะช่วยในการปกป้องคุ้มครองตามลักษณะของไม้มงคลแต่ละชนิดด้วยนะคะ
การะนะคะ
บาทก็ไม่เป็นไร
หลวงปู่ทวดนั่นเองนะคะก็
ของมงคล ในพานกลับบ้านได้เหมือนกันแต่ไม่มีพระให้เงินหยอดตู้ครับตามกำลังหยอดตู้
อิ่มอยากได้ นี่นะคะ อันนี้ก็คือเอากลับบ้านได้นะทุกคนเป็น
แต่ถ้ามีโอกาสมีกำลังและอยากแนะนำ
หลวงปู่ทวดเนื้อว่านหลังด้านหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณนั่นเองนะคะนี่นะ
99 เพราะท่านได้พระเพิ่มหนึ่งองค์รุ่นแรกไม่มีให้เช่าคุ้มแล้ว
อืม
เหรียญบาทเงินทองปลูกเสกอยู่ในพาน
ไม่มีให้เช่าด้วยนะคะ ก็
คืนวัดไว้แต่พานกับดอกไม้ครับแค่นั้นเอง
เดี๋ยวไหว้เสร็จแล้วก็จะคล้องคอเลย แล้วก็นอกนั้นก็จะมีข้าวตอกนะคะอิ่มก็จะไปไว้ในห้องพระเช่นเดียวกันนะคะ
นั่งน้ำมนต์ครับน้ำสะอาดอย่างดีได้หลวงปู่ทวดรุ่นแรกแคล้วคลาดหลังท้าวเวสสุวรรณพิมพ์เตารีดเล็กๆทุกครั้งไม่มีให้เช่านะครับหนึ่งองค์แต่เช่ารุ่นอื่น
แล้วก็มีเป็นผ้ายันนะคะ นี่เป็นผ้ายันท้าวเวสสุวรรณนั่นเองนะคะ
ว่ากันไปครับเชิญได้
สวยงาม
นะครับน้ำมนต์เบาๆครับ
ไปเลยดีกว่าเลย
สำหรับใครที่จะขอพรหรือบูชาหลวงปู่ทวดก็สามารถปฏิบัติได้ตามนี้เลยนะคะ นั่นก็คือหลวงปู่ทวดเนี่ยจะต้องใช้ธูปแขกนะคะ หรือว่าธูปสีดำจำนวน 9 ดอก พร้อมทั้งดอกมะลิขาว 9 ดอก จากนั้นเราก็จะตั้งนะโม3จบนะคะ ตามด้วยคาถาบูชาหลวงปู่ทวดอีก 3 จบ ถ้าใครที่มีพระพุทธรูปของท่าน หรือว่าพระเครื่องของหลวงปู่ทวดก็สามารถนำมาตั้งจิตแล้วก็ระลึกถึงท่านได้นะคะ ซึ่งเขาเชื่อกันว่าใครก็ตามที่คล้องหลวงปู่ทวดเนี่ยจะทำให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ แล้วก็ไม่ตายโหงนั่นเองค่ะ
มีข้าวสารด้วยมีข้าวเปลือกด้วยนะคะ
ตัวเลข ทูปมงคลครับไอ้ไข่ 20 บาทด้านใน
ถ้าตามความเชื่อก็คือให้เราเนี่ยมีกินมีใช้นะทุกคนนะอันนี้ความเชื่อของอิมเองนะคะ
รูปต่างๆก็เชิญครับ
ไปแล้วต่อนะคะอันนี้
น้ำมนต์หลวงปู่ทวดเบาๆร่มเย็นเป็นสุขนะครับทุกท่าน
พลายมงคลนะคะ ทุกคนก็ให้เกิดสิ่งที่เป็นมงคลกับตัวเองนั่นเองนะคะ
เปิดให้อย่างนี้ได้ เสาร์อาทิตย์ก่อนโพสครับตกแต่ง
เมื่อกี้เราเจริญแล้วใช่ไหมคะต่อมาก็
ด้านหลัง 500 กว่าได้เลี้ยงปลาครับอยู่ด้านล่างเลยอ้อมไปอยู่ด้านบน
จะต้องมีสิ่งที่เป็นมงคลนะคะบังเกิดแก่เราแล้วก็อิมก็ขออุทิศบุญนะคะให้กับ
ได้หลวงพ่อโสธร100 กว่าล้านแต่วันนี้คนครับ
พลายมงคลด้วยเช่นเดียวกันนะคะทุกคนกี่รอบแล้วเนี่ย
มีวัตถุมงคลเกี่ยวกับพระของไม่มีให้เช่าอยู่ในพานครับ
คือมาเป็นคนที่ชอบ
เชิญได้
หลวงปู่ทวดเนื้อว่านมากนะคะ
ถ้า นอกเหนือจากนั้นรูปต่างๆเชิญครับเหรียญเลื่อนกับแมลงฝักด้านนี้ครับ
พระที่บ้านอิมที่เป็นหลวงปู่ทวดก็เป็นเนื้อว่าน พระศิวลีก็จะช่วยในเรื่องของความมั่งมีนะคะ เงินทองนั่นเองนะคะ เพราะว่าเขาเชื่อว่าใครก็ตามที่บูชาพระศิวลีนะคะ จะมีกินมีใช้ไม่อดไม่อยากนั่นเองนะคะ เพราะว่าพระศิวลีเคยอธิษฐานไว้ว่า บุญใดก็ตามบารมีใดก็ตามที่ข้าพเจ้านะคะ ได้ถวายข้าวนะคะ ให้กับพระสงฆ์องค์นั้น ซึ่งเป็นพระสงฆ์ที่ เป็นพระอรหันต์นะคะ ก็ขอให้บารมีของท่านเทียบเท่ากับพระอรหันต์เทียบเท่ากับพระองค์นี้ ซึ่งพระองค์นั้นนั่นก็คือเป็นพระอรหันต์นั่นเองทำให้ท่านถึงสำเร็จได้นะคะ แล้วก็ไม่ว่าท่านจะไปอยู่ที่ไหนเนี่ยแม้กระทั่งเทวดานางฟ้าก็ยังมาใส่บาตรท่านเลย
ท่านเป็นจักรพรรดิแห่งสงฆ์เลยนะ ประมุขแห่งพระสงฆ์
ซึ่งอิ่มก็ห้อยท่านอยู่ตลอดเวลานะคะ ที่หลวงปู่ทวดที่อิ่มห้อยอยู่ก็จะเป็น รุ่นปี25เอ๊ะใช่ไหม252 2524นะคะ เป็นรุ่นหลวงปู่ทวด
รุ่น 2524
ใช่แล้วค่ะ รุ่นเก่ามากด้านหลังเป็นหนังสือ
จากวัด
นะคะ จากวัดช้างให้เลยของแท้นะคะ ก็ห้อยติดตัวตลอดห้อยเยอะมาก ห้อยเยอะมากแต่รู้สึกว่าเป็นบารมีอิ่มจะเลือกห้อยบารมีที่ตัวอิ่มอะศรัทธาจริงๆนะไม่ได้ห้อยซีซัวไปหมดนะคะ
ถอดเสื้อให้ร้อยกล่องถ้าเล่นพระราคาเบานะครับเก่า15 ปีก็20 บาทเราว่าจ้างเลยครับ50 บาทต่อรูป20 พระรอบ ก็เป็นแต่ถ้าเราเวสสุวรรณราคาเบาก็60 บาท ปี59ท้าวเวสสุวรรณ60 ทุ่ม ท้าวเวสสุวรรณก็ ได้สับปะรดมี3 กล่องร้อย2 กล่อง4 3 กล่องร้อย4 กล่องร้อยว่าไป แต่ถ้าหม้อแกงหมดแค่นั้นนะครับ
นมัสการนี่ไงไม่ชิวเรือนนะ
ไปไงอ่ะไม่มี
น้องไงไปดีกันจะบีมั้ง แล้วท่านอยู่ไหนอะ
ไหนอะ
ชี้ลงน้ำแล้ว <laughs> ศาลากลางน้ำอ๋อ
มาเลยนะเนี่ย
ฮะ
แต่ว่าไม่มีใครมาเลยนะเนี่ยจุดนี้
ดีจังเลย
ไม่สะอาดเลยอ่ะ ไม่มีใครมาไหว้ท่านเลย
เทปนี้ข้าพเจ้าขอนำเอาคำสอนของแม่ชีบุญเรือง ตรงบุญเติมมาใช้ในการดำเนินชีวิตนะคะ อยู่ที่ไหนการใดก็อย่าลืมพุทโธ การใดเวลาใดก็ตาม พุทโธนี้ได้เข้าไปอยู่ในใจของผู้ใดแล้ว ความสว่างของใจก็จะบังเกิด ไม่ว่าการใด เวลาใด เมื่อทำพุทโธนี้ให้สว่างขึ้นมากในใจนี้แล้ว ความเจริญจะบังเกิดขึ้นได้ เมื่อมีพุทโธ วันหนึ่งคืนหนึ่งบุคคลใดมีพุทโธเกิดขึ้นในใจได้มากเท่าใด ความเจริญก็จะบังเกิดมากขึ้นได้เท่านั้น การใดเวลาใดชีวิตมีอุปสรรค ให้ระลึกทำพุทโธนี้ ให้เกิดขึ้นภายในใจความตกไปในที่ต่ำจะมิบังเกิดกับผู้ที่มีพุทโธ จากบทความข้างต้นของแม่ชีบุญเรือน ทำให้เราเห็นว่า คนเราจะต้องมีสติเสมอในการดำเนินชีวิต หากเราขาดสติแล้วไซร้ในการตัดสินปัญหาหรือการดำเนินชีวิตก็อาจจะหลงผิดได้ ฉะนั้นขอให้ทุกคนจงมีสติสัมปชัญญะอยู่เสมอว่า กรรมใดก็ตามที่เราทำไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่ว เราจะต้องรับผลแห่งกรรมนั้นให้ได้ค่ะ